สวัสดีครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับ อยู่ที่วัดหนองโพรงนะครับ ลืมเอาไม้เชลฟี่มา <laughs> วัดหนองโพรงนะครับนะมาเตรียมงานวันเกิดให้เจ้านายผมนะครับ เป็นทำบุญวันเกิดนะครับนะวันเกิดก็มาทำบุญที่วัดนะครับ โอ้ แสงจ้าแสงจ้ามาเข้าร่มนิดนึง <laughs> แสงจ้าเลยเห็นผมงอกเลย
ในช่วงเวลา
นะก็อยู่ที่วัดหนองโพรงนะครับนะก็ว่าจะไปถ่ายด้านหน้าวัดหนองโพรงมาด้วยเป็นสารคดีตามติดชีวิตเราไปในตัวด้วยนะครับนะก็วัดหนองโพรงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่น้องๆพนักงานนะฮะพี่ๆน้องๆมาช่วยกันเยอะแยะมากมายนะครับ จัดพื้นที่ที่อยู่ข้างในนะครับนะไปดูพื้นที่ที่จัดเสร็จแล้วก่อนนะครับ แล้วก็มาติดตาม ไปหน้าวัดดีกว่าเนาะ <laughs> หน้าวัดหนองโพรงเออนะครับนะครับนะไปดูข้างในก่อนแป๊บหนึ่งครับ นี่ก็เป็นสถานที่ที่ จัดเสร็จแล้วนะครับ มากันแต่เช้าบางส่วนก็จัดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ บางส่วนก็เพิ่งจัดเมื่อเช้า สถานที่ทำบุญวันเกิด เจ๊หุยนะครับนะ คุณสิรินันท์โรจนสินวิไลนะครับ ก็ดูสถานที่แล้วกันนะครับ ก็มีคนมาเช้าๆเยอะแยะมากมายนะครับ เยอะจริงๆนะครับ วันนี้ก็เป็นมกทายกเหมือนเดิมนะครับ
จัดระเบียบอันเนี้ย
แม่บ้านอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแม่บ้าน
บริเวณวัดหนองโพรงนะครับ โอ้โห โอ้ไม่ได้มาหลายปี
ขออันนี้หน่อยสิ
มีไหมพี่สกอตเทป นะครับนี่วัดหนองโพรงก็ แขกเหรื่อเริ่มมากันแล้วนะครับ เป็นที่เคารพสักการะนะครับ ที่พื้นที่จัดงานวันเกิดเจ้านายผมนะครับ
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ที่จอดรถกว้างขวาง ยังอยู่ที่ศาลาการเปลี่ยนนะครับ รอแขกมานะครับ รอเจ้าภาพแล้วก็แขกมา ดูก่อนดูก่อน โอ้ยจัดสวยมากเห็นไหม เก้าอี้ย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ ย้อนแสงนิดหนึ่งมีเก้าอี้เยอะแยะเลยนะครับต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมงอกอ่ะ อาตามติดชีวิตเราในช่วงนี้นะครับ กับผมงอก <laughs> อยู่ที่วัดหนองโพรงนะฮะ มาร่วมงานเป็นมคทายกทำบุญวันเกิด วันคล้ายวันเกิดเจ้านายผมนะครับ เดี๋ยวไปดูพิธีกรรมต่อไปนะครับ ตอนนี้แขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็กำลังเข้าสู่พื้นที่แล้วนะครับ
เป็นเข้มแข็งปานใด
บางส่วนนะครับ
เจ็บไข้ป่วยปานใด
บางส่วนบางส่วนยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยนะครับ บางส่วนก็ยังมาไม่ถึงน่าจะเยอะนะครับ แขกผู้มีเกียรติวันนี้
ตัวว่าตายก็ตาย ก็ได้แนะนำตัวกันจังซี่ แต่ลงมากันนั้นมันเป็น หอประชุมมันคือโรงหนัง เวทีใหญ่อยู่จังซี่เก้าอี้ก็ค่อยสูงขึ้นสูงขึ้น ทางขึ้นทางลงก็มีแต่ แต้มฟังทั้งสองข้าง ก็มีคนอยู่เต็มหมด พระพระเด่นๆดังๆในประเทศไทยก็เป็นมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มัน
Worawat Sanboon นะฮะอ๋อคุณ
มันเป็นหน่อยเลยพระที่มีผลงานมีชื่อมีเสียงที่เขายอมรับกัน
คุณวิทย์ เฮ้ยล่าสุดนี่อุบัติเหตุนะเปลี่ยนรถ
หลวงพ่อประยุทธ์ก็ทรงลูกศิษย์นี่ เพิ่งพระเพิ่งโยมหลวงพ่อประยุทธ์ประยุทธ์โต
เทนะ สังกีตันตัง พระนามา เส เอวันเม สุตังเอกังสมัยังภะคะ
อันตาปะปะจิเต นะนะเส วิยสัมโพ
อ่าเก้าอี้เพิ่มเก้าอี้เพิ่ม
ธิ ยา จิ ภา นาย สัมวัต ติปตัมมา จัสสะ ภิกขเว มั
ไม่ต้องห่วงปีนี้จะทำให้ทะลุเป้าแน่นอนนะครับ
แม่คุณแม่พูดนิดนึงนิดนึงนิดนึง ค่ะก็เห็นแล้วก็ยินดีนะคะ ก็ทุกท่าน
สถานการณ์ปกติเราก็จะสามารถรวมตัวกันได้อย่างปกติแต่ วันนี้เป็นช่วงสถานการณ์ที่เขาให้เราเว้นระยะห่าง แม้เขาจะให้เราเว้นระยะห่างยังไงก็ตาม แต่ใจของทุกคนนะคะที่ มีน้ำใจมากๆเจ๊ปลื้มแทนเจ๊หุยนะคะ น้ำใจของทุกๆท่านที่มีให้กับเจ๊หุย เจ๊ในฐานะ
เสร็จเรียบร้อยครับ พิธีทำบุญวันคล้ายวันเกิดเจ้านายผมนะครับ ก็แขกเหรื่อก็มากมายอย่างที่วิดีโอให้ดูข้างต้นนะครับโอ้โหเยอะจริงๆ คนเยอะมากๆ แล้วก็พยายามรักษาระยะห่างเอาไว้นะครับอ่ะตามติดชีวิตเราวันนี้อยู่ที่วัดหนองโพรงนะครับ วัดหนองโพรงก็เป็นวัดที่ใหญ่นะครับ มีก็มีคลิปวิดีโอตามติดชีวิตเราเกี่ยวกับวัดหนองโพรงอีกคลิปหนึ่งนะครับ แยกออกไปอีกคลิปหนึ่งดีกว่าครับก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้เนี่ยดูบรรยากาศตอนตอนจะเก็บงานละ <laughs> เก็บงานเก็บงานวันนี้เป็นมรรคทายกเก็บงานอยู่นะครับขอบคุณครับ